สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเขียนเสาไฟนะครับโดยคำสั่งพื้นฐานนะครับคำสั่งพื้นฐานนี่นะครับ เรามาดูที่ว่าเสาไฟตัวนี้มีขนาดความกว้างเท่าไหร่ เราเขียนว่าที่ต่างว่าเสาไฟนะครับ ฐานรากมีคำมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบคูณสามสิบ เนาะอ่าโอเค เสาประมาณยี่สิบหกผมเขียนสามร้อยดีกว่าเนาะสามร้อยคอมมานะครับคอมมาสามร้อยหน่วยผมเขียนเป็นหน่วยเป็นมิลนะครับ อ่าแล้วก็มี shape หน่อยนึงอ่าเป็น shape อย่างนี้เลยนะครับปึ๊บ อ่านะครับแล้วผมก็เขียนไป ปึ๊บใช้คำสั่งคลิกขวานะครับ Flip along length นี่แล้วก็เขียนมุมไปปั๊บแล้วก็เขียนคลิก กดนี่ครับกด Control เป็นการ Copy ทั้งคู่นะครับ แล้วกด Copy Control แล้วก็คลิกแล้วก็ Flip Green นะครับ Green เสร็จก็ เขียนนะครับ แล้วก็ลบออกอ่าเราก็จะได้ shape เป็นหน้าตาอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ดึงขึ้นไปเสามีเสาไฟมีความสูงเท่าไหร่ เก้า เมตรกับ เก้า เอ็ม นะครับ Enter เข้าไป มีความชะลูดตูดปอดนะครับ มีความชะลูดตูดปอดยอดขุนพลนะครับ โอเค อันนี้เราก็มันหัวเราแหลมแหลมหน่อย อ่า ก็หน่อยหนึ่งแล้วก็เข้าไป มีความกว้างบนหัวประมาณสามเซนก็ สิบห้า มิลนะครับผม อ่า แล้วก็กด Copy มาเลยก็ได้ประมาณนี้นะครับ ลบตรงกลางออกซะ นี่ก็ทำการยก กดคลิกลายๆแล้วปรากฏคำสั่ง move ยกขึ้นไปแล้วกดลูกศรนะครับ ยกขึ้นไป ยกไปพอประมาณสัก เท่าไหร่ดี หนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับ อันนี้ก็แหว่งแหว่งหน่อยนะครับ เติมสีเข้าไปจวดนะครับผม อันนี้ก็ ลบได้นะครับ เห็นไหมครับว่า งดงามนะครับงดงามครับงดงามนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะมาย่อ อ่า ย่อหัวมันดู ย่อหัว มันต้องนั้นหน่อยนะใช่ไหมย่อหัวปุ๊บ อ่า นี่ครับ พอย่อหัวเสร็จปุ๊บ มันก็จะเล็ก อ่า เล็กลงใช่ไหมครับ ด้านนี้ก็จะเล็กลง อ่า เล็กลงใช่ไหมฮะ แต่มันเส้นมันเยอะ ทำไงครับ วิธีการ แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาหนึ่งที ซอฟ นี่ครับ ก็ กดหนึ่งที จึ๊ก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  อ่า นี่ เป็นไง ปุ๊บ ทำกรุ๊ปมันเลย กรุ๊ป นี่เห็นไหมครับ กรุ๊ปเสร็จ อ่า ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เสาไฟมาหนึ่งต้น ใส่สีเข้าไป เปรี้ยงเลยนะครับ ใส่สีเข้าไปนะครับ material อ่า เราก็จะใส่สีให้เขา โดยการใช้ blink นี่แน่ปุ๊บ สีปูนสีปูนเป็นสีปูน นะฮะ ตอนนี้เราจะทำการตัด ทำการตัด แล้วก็มาทำการนี่ inspection and repair solid เห็นไหมมันบอกว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่มันเฟสไม่ต่อกัน แล้วก็การการ fix ซะเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะเขียน เราจะเจาะรูโดยใช้คำสั่งอะไรคำสั่ง นี่คำสั่งตัวนี้ เป๊ะอ่า solid two นะ solid two แล้วก็ทำการหา center ก่อน อ่าปุ๊บ ท่อเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ นะเราท่อวงเท่าไหร่แล้วก็เขียนเลย มันสูงเท่าไหร่อ่าตัวนี้มันสักรูรูขนาดเท่าไหร่รูประมาณสักยี่สิบมิลก็สิบอ่าสิบมิลรูนี่เป็นรูร้อยน็อตนะรูร้อยน็อตเปี้ย แล้วก็ทำกรุ๊ปให้เขานะครับ เราใช้กรุ๊ปตัดกรุ๊ปมีรูมีความห่างเท่าไหร่ต้องไปดูนะครับว่าในรูของเสาไฟมีอะไรมั่งมีขนาดยี่สิบห้ามิลหรือยี่สิบเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนอ่าความยี่สิบห้าเซนก็ กดลงมาสองร้อยห้าสิบ คูณสิบห้าอ่าสักสิบห้ารูพอก่อนนะครับตอนนี้เราทำการเจาะแล้ว นี่แล้วก็กดนี่แล้วกดนี่นะฮะ subtract แล้วกด เป๊ะ โอ้โหรูโบเลย กด อี เอส ซี ออกจากคำสั่งนะครับแล้วก็กดทีแล้วก็กดปั๊บโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดชิ้นงานที่เรา จะให้เขาเป็นรูก่อนนะครับเป๊ะแล้วกดนี่นะครับแล้วกด อี เอส ซี แล้วกดที่ใหม่แล้วกดนี่ครับ แล้วกดอีกทีปั๊บปั๊บกด อี เอส ซี ก็คือตัวคำสั่ง อี เอส ซี อยู่ปุ่มซ้ายมือด้านบนสุดนะครับ เนี่ยกด อี เอส ซี นะครับ สมมุติเริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่แล้วก็กดคลิกกดคลิกชิ้นงานก่อนนะครับหนึ่งครั้งแล้วกดตัวนี้นะครับแล้วกดนี้หนึ่งครั้ง อ่าแล้วมากดชิ้นงานนี้หนึ่งครั้งอ่าเห็นไหมครับแล้วกด อี เอส ซี มันก็มันก็จะจำได้กด อี เอส ซี แล้วกดนี่อีกหนึ่งครั้งปั๊บนี่ครับ แล้วก็ปั๊บนี่ นี่เห็นไหมครับ ยากไหมเอ่ย คำสั่งพื้นๆนะครับ ครับเจาะรู นี่แล้วก็ไปเลือกดูนะครับว่ารูทะลุไหมอะไรไหมเห็นไหมครับ ร้อยน็อตเนาะรูร้อยน็อต อ่ะโอเคนำไปเล่นกันได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ไปหาโหลดมานะครับ Inspect อ่าเวลาเรามีปัญหาอ่าสมมติชิ้นงานตรงนี้ชิ้นงานตัวนี้นะครับ มีปัญหาปุ๊บ อ่าตัวนี้มันก็ลองเจาะดูนะครับมันจะเจาะได้ไหมอ่าชิ้นงานมีปัญหามันเจาะได้ไหม กดเป๊ะอ่าแล้วกดได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้ มันจะกดจดกดไม่ได้นะครับ นี่ กดไม่ได้นะครับถ้าชิ้นงานมีเส้นมีอะไรมันจะกดกดกดไม่ได้ อ่าแล้วก็ทำการ นี่ inspection and repair ปั๊บอ่ามันก็จะบอกว่า เฮ้ยมีเส้นตรงนี้นะเว้ย แก้ไขปะอ่าเราจะถามแก้ไขปะเป๊ะแก้ไขเสร็จปุ๊บลองใหม่อีกทีนึงนี่ กดเป๊ะเลยนะครับปั๊บ ปั๊บนานเจาะรูได้แล้วนะฮะเจาะรูได้แล้วนี่เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะฮะ สบายสบายลองดูนะครับสนุกสนานนะครับเสาไฟหนึ่งต้นนะ นะครับ เดี๋ยวว่าเราเขียน อย่าง นั้นเราก็เอาความสนุกสนานเป็นที่ตั้งนะครับเราอย่าไปคิดมากนะครับเอาให้มัน สนุกสนานทำงานไปต้องสนุกนะครับถ้าเราไม่สนุกกับงานเราจะเกิดความทุกข์นะครับผมฝากไว้นะครับโควิดช่วงโควิดนะครับนะ อืมจะเป็นจะตายก็เรื่องมันเราไม่ต้องไปใส่ใจมันเกิดมาก็ตายทุกคนแหละเออจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่เรารักษาป้องกันตัวเองไว้โดยการปิดปากเว้นระยะห่างพูดให้น้อยลง โม้ให้น้อยลงพบปะผู้คนน้อยลงสวัสดีครับ